ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาที่ถ้ำผาตันนะครับถ้ำที่ปู่คำแสนท่านเคยมาปฏิบัติที่นี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนี่คือ กระท่อมมีว่าวหลวงปู่สวงด้วยนะครับ ที่ ปู่คำแสนนะครับ ท่านเคยมาปฏิบัติแล้วก็7 วันนะครับ เพื่อ เสริมบารมีนะครับ ให้เลขแม่นนะครับ ตอนนี้เรามาตามความฝันของ พี่แนงนะครับ อาจารย์แนงและพี่แนงเรานะครับ ปฏิบัติในถ้ำนี่บ่อยมากเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้วันพระนะครับ มาตามดูพี่แนงว่าฝันดีฝันแม่นมากเลยครับอ่ะเรามาช่วยตีความฝันพี่แนงให้ได้นะครับเพราะพี่แนงแกฝันแม่นจริงๆนะครับ เพราะว่าเราต้องช่วยกันตีด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับโค้งสุดท้ายตามความฝันพี่แนงครับผม ครับคุณผู้ชมนี่คือถ้ำผาตันนะครับถ้ำมีแต่หินนะครับ เรียงรายกัน หมดเลยนะครับ มาให้ดูแบบชัดๆเลยนะฮะอ่ะเราไปดูพี่แนง อยู่ไหนเนาะพี่แนงเราเนี่ย อ่ะอุ้ยกำลังจุดไฟอยู่ด้วย สวัสดีครับพี่แนงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยกำลังทำอะไรกันเนี่ย
กำลังก่อไฟให้หลวงปู่
กำลังก่อไฟหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่สวง
ครับ
อืม
ดีฟืนสมดก็ไปเค้นฟืนมาจากข้างล่างเมื่อกี้ท่อนนี้
โอ้
อันนี้จุดโกนใกล้หมดแล้วก็เลยไปเค้น
ไปเค้นมา
ท่อนนี้มา ล่างนู้น <laughs> ไปตัดมาเมื่อกี้
แล้วก็จะมีน้ำต้มไว้ตลอดบ่
ครับ
น้ำอะไรพี่แนงน้
น้ำเปล่านะครับน้ำต้ม
ำไว้ต้มกาแฟ
ครับต้มน้ำร้อนให้หลวงปู่
อ๋อเวลาถวายกาแฟหลวงปู่
ครับไว้ให้หลวงปู่ฉันกับน้ำร้อนน้ำชาอะไร
อ๋อชาน้ำร้อนน้ำชา
ครับ
ค่ะ เห็นว่าพี่เนงฝันแล้วนะครับ แต่เห็นตัวเลขในหินด้วยอะ
ครับ
เห็นตัวเลขในหินเห็นตัวเลขในหินตรงไหนพี่เนง
ฟัน เห็นอยู่นั่นน่ะมองเห็นเลย
วันพระ
ครับ
ไหนพี่เนงลองไปชี้นะโอ้ไม่ไกลนะ
เดี๋ยว
เห็น
ทำอยู่ตรงนั้นจะเห็นเลย
อ่ะอยู่ตรงนี้ถึงจะเห็นนะ
ครับ จะมอง เห็น
เดี๋ยว
ตรงนี้ชัดมากเลยตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้
อู้ทำไมมองเห็นนอกไกลมาก
ครับตรงนี้เป็นเลขสาม มองเห็นไหม เฉพาะแต่
ไอพี่เนง ลองชี้พี่เนงลองชี้ดู
เนี่ยหนึ่ง เนี่ยสาม
เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอนิดนึงอ่ะ พี่เนงลองอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสามถ้ามองไปใกล้ๆไม่เห็นมันต้องมองจากไกลๆมาเลย
ปูมเห็นจริงๆด้วยพี่แนงมาดูนี่เห็นอยู่
เพราะว่า
หกตัวเลยบ่
ครับหกตัวเลยตรงนี้
อืม
มองเห็นหกตัวเลย
ตัวอะไรบ้างพี่แนงลอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต้องไปดูฝั่งนู้น <laughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
มันมองไม่เห็นเนาะ
เพราะว่าเพิ่งเห็น
อ๋อเห็นหกตัวเลยจริงๆด้วยอ่ะ
ครับ หนึ่งสามสี่ ห้าสี่เจ็ด
โอ้134547
ครับแต่ว่าถ้ามองเฉียงมันจะเป็น หนึ่งสามสี่ สามสี่เจ็ด
โอ้ถ้ามองเคียงนี้อ่ะ
ครับถ้ามองเฉียงมาทางนี้นะแต่ถ้ามองตรงๆจะเป็นห้าถ้ามองเฉียงๆจะเป็นเลขสาม
ขยายมันก็หน้าจอมันจะลายเนาะ
ครับ
อ่ะเอาเขียนให้ดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่ะพี่แนงอ่ะเขียนให้ดีกว่าเอาเขียนตัวนี้เลยจะไม่จะเขียนให้เนี่ย
ครับเขียนไว้แล้ว
อ๋อโอเคนะ
เป็นตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยจะไม่จะเขียนนะ
ครับตัวนี้ตัวที่ว่าในเห็นในหินถ้ามองเฉียงมันจะตรงนี้จะเป็นเลขสามแต่ถ้ามองตรงๆตรงนี้จะเป็นเลขห้า
เห็นเห็น ครับ จะเป็นเลขห้า
ครับแต่เลขตัวเดียวกัน
อืม
จะมองไปเป็น547 347
547 347
แต่เลข ครับมองเห็นชัดมากเลย
โอ้คือตัวนั้นเลย
ก็นั่งสมาธิแล้วก็
เห็น
เห็น
คือตอนนั่งสมาธิอยู่ทางนี้เห็นเลย
ครับนั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนมีแสงไฟอะไรสักอย่างก็
แต่ว่าไม่ได้ อ๋อ
เดินมาดูก็เลยมองไปก็เห็นเลขก็เลยมาเขียนเอาไว้เขียนไว้ตั้งแต่วันก่อนนั่นแหละเขียนเอาไว้
โอ้ตั้งแต่ฝันเลย
ในกระดาษ ครับเขียนเอาไว้ก็
อื ม
นั่งเขียนเลขก็มองอะไรเห็นก็เขียนเอาไว้เขียนเอาไว้ก็ดูมันก็ บางครั้งมันก็ออกตามนี้มั่งออกนี้มั่งอันนี้ก็มองเห็นตรงนั้นก็มาเขียนเอาไว้นั่นก็มองเห็นตรงนั้นก็มาเขียนเอาไว้ <laughs> เขียน
คือเลขนี่เห็นตั้งแต่ ปู่คำแสนมาปฏิบัติที่นี่หลังจากนั้นก็เลขก็จะเห็นตลอดเลยใช่ไหมตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับ ครับ ส่วนมากจะเห็นอยู่ตามหินตามอะไรเนี่ย
อ
ส่วนืมากผมก็เพราะว่าผมขายเลขเองเนาะขาย
ม ครับ
ลอตเตอรี่เองทีเห็นเลขก็ดึงเอาไว้ หนึ่งใบสองใบก็แล้วแต่บางทีวันนี้ก็เห็นอีกพรุ่งนี้ก็เห็นก็ดึงเอาไว้ดึงเอาไว้มันก็บางทีก็เข้า
อืม
สามตัวเลขท้ายสามตัวมั่งเลขรางวัลมั่ง
ครับอันนี้เป็นพระด้วยเนาะพี่แนง
ครับวันนี้มันพระ
อ้าวฝันพี่แนงฝันว่าเห็นฝันสามรอบติดติดกันฝันว่าไงพี่
ครับ ฝัน ฝันตอนแรกน่ะ ฝันแรกเลยตอนที่ว่า ไอ้พวกพี่มาทำตอนนั้นก็ฝันว่าผมไปเอาหนูที่ว่าหนูอยู่ในโพรงตรงนั้น
ครับ ครับ
ในรูหินตรงนั้นว่าหนูผมก็เอามีดกรีดยางไปเกาะถือมีดกรีดยางไป สองอันให้เกาะมาแล้วก็ตีหัวตีหัวตีหัวได้หนูมาสามตัว
ไปนุ่มมาสามตัว
ครับผมก็ตีหนูผมก็ตีเป็นหนึ่ง ตีเป็นหนึ่งแล้วก็หนูก็สามก็ เกาะก็เก้าผมตีง่ายๆเอา
อื
<laughs> เกาะก็เก้าเกาะ
ม หกก็เก้า
ครับก็ตีเป็น3319ครับแล้ววันหลังก็ฝันอีก ฝันตัวนี้ ฝันตัวนี้ฝันเห็นช้าง
ฝันเห็นช้าง
ครับ
โอ้
ว่าที่บ้านน่ะที่บ้านแล้วก็มันมีต้นไม้ใหญ่ต้นตะเคียนและต้นอะไรสักอย่างน่ะต้นไม้ใหญ่ทีนี้
ครับ
เขาช้างมันคลอดลูกอ่ะเขาทำสมกทำรังน่ะ
ครับ
เขาหักกิ่งไม้มาทำรังเต็มอยู่โคนต้นน่ะ
ครับ
นี่ก็ผมก็เดินเดินไปดูโอ้ไอ้รังช้างรังช้างอะไรเงี้ยว่าช้างช้างมันมาคลอดลูกตรงนี้
อืม
ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องลูกมันต้องมาไหว้ตรงนี้คืนผมมองไปเห็นลูกช้างเดินมาสองตัวแม่ช้างเดินตามหลังพอเห็นลูกช้างแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในบ้านผมก็หนีหลบไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน ทีนี้แม่ช้างมันเข้าไปหาผมมันก็เอางวงไป เคลียร์หาผมผมมุดอยู่ใต้รถอีแต๊กอะรถไถ
รถไถ
รถไถเดินตามน่ะมันก็เคลียร์ไปข้างล่างเคลียร์ข้างล่างผมก็เลยตีช้างผมก็ตีเป็น 89 ครับก็ตีเป็น5589
เป็น 89
ช้างสามตัว
ช้างสามตัวตีเป็น 89
ครับ ครับ เป็น 89
โอตีเป็น 89 589 ตียังไง
ครับ 589 ช้างผมตีเป็นไม่ช้างผมตีเป็นสัตว์ใหญ่เป็นแปดเป็นเก้าสัตว์มงคลเลยเป็นเลขมงคลเลย
โอ้
ช้างผมตีเป็นเลขมงคลเลย แล้วก็เป็น589เป็นเลขมงคลเลย
ครับ
ช้าง ทีนี้ก็อีกวันหนึ่งฝัน อันนี้ฝันเห็นปู่ฤาษีฝันเห็นปู่ฤาษีเขาท่านมีสององค์
ครับ
อีกองค์หนึ่งเขาไปยืนอยู่บนกำแพง อีกองค์หนึ่งเขายืนบนกำแพงแล้วก็เอาขาก็เคลียร์อะไรไม่รู้เคลียร์ร่วงหมดเลยเหมือนเคลียร์รูปปั้นเคลียร์อะไรสักอย่างน่ะเขาเคลียร์ลงเคลียร์ลงเคลียร์ลงแล้วเขาก็กระโดดลงมาแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็บอกโอ้ลูกรู้ตะลุดเองจ้ะบักเจิงบักเจิงก็เห็นก็ตีเป็น8842
อืม 842
ครับ เห็นพันอาจารย์ เห็นปูแล้วก็ผมก็ตีเป็นปูฤาษีก็สี่ก็สององค์ก็ตีเป็นสองก็ตีเป็น8842
ครับ อันนี้ฝันติดกัน
ครับ
ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลย คือว่าอันนี้หนึ่งวัน อันนี้หนึ่งวัน อันนี้หนึ่งวัน
ครับ แล้วฝันอีกวันหนึ่งอีกมีอีกฝันไหม
ก็มีแค่นี้นะครับ
มีแค่นี้โอ้นี่คือความฝัน
เขียน ครับ อันนี้คือเลขตัวเดียวกันตัวนี้แต่ว่าผมเขียนว่า
ตัวเลขตัวเดียวกันเลย
ครับมันมองเฉียงมาเป็นเลขห้าถ้ามองตรงๆมันจะเป็นเลขสาม
ครับ
เป็นเลขตัวเดียวกัน134547แล้วว่า1134347เลขมองก็ยังมองเห็นอยู่ก็ยังมองเห็น
ตัวเลขเสือหกตัวนี่ก็เลขเดียวกันด้วย
ครับ
อื
เลขหก
ม
ตัวเลย ตรงนี้จะมองเห็นหกตัวเลย
ครับ
ก็24นี่ก็ฝันเห็นปู่อาจารย์เนี่ยปู่มาเขาขึ้นเขาจะมีสององค์ว่าฝันเห็นเขาเป็นสององค์แล้วก็เขาขึ้นไปอยู่บนกำแพงเขาเอาขาเขาเคลียร์เคลียร์เคลียร์อะไรสักอย่างน่ะเคลียร์เคลียร์เป็นหุ่นเป็นอะไรเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างน่ะเคลียร์ลงเคลียร์ลงเคลียร์ลงแล้วเขาก็โดดกระโดดลงมาจากกำแพงเลย
ครับ
ก็ตีสี่ก็ตีเป็นสี่สององค์ก็ตีเป็นสองก็ตีเป็นแปดมันตีเป็นแปดเลย
แปดเลย
ครับ
โอ
ก็ 842เลย
้ 842เลย
แต่ว่าถ้าตัดก็เป็น24 42
842เลย โอ้นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
นี่คือความฝัน
ครับ
ที่จริงพี่แนงนึกฝันแม่นนะแต่ว่าเราต้องตีความฝันช่วยตีนะ
ก็ต้องช่วยตีเอาว่าฝัน อันนี้ก็ฝันเห็นปู่คำแสนเขามีสององค์
โอ้คือฝันคือปู่คำแสนใช่ไหม
ครับเห็นปู่คำแสนเป็นอาจารย์เลย
<coughs> อื
ฝันเห็นอาจารย์เป็นปู่ฤาษีอาจารย์เลย
ม
แล้วก็เป็นสองรูปเลย ยืนบนกำแพงเขาก็กวาด เอาขาก็เคลียร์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 ของลงมา
อ๋อ ครับ
เคลียร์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 เอาขาข้างหนึ่งแล้วเขาก็กระโดดลงมาเลยแล้วองค์หนึ่งก็วิ่งไปวิ่งไปว่าจะไปรับเอาโดดมาลูดมันใจลูกรู้ลูดบักเจิงบักเจิงลูกรู้กำลูดกำลูดมันใจมันบักเจิงไงตาพูด
อ๋อคือปู่คำแสนนะที่ฝันเห็น
ครับ
ท่านมาที่นี่
เป็น
ท่าน
ไม่รู้มันไปที่ไหนแต่เหมือนว่า เป็นวัดหรือเป็นอะไรสักอย่างนะแต่ก็ขึ้นไปอยู่บนกำแพงสูงๆก็ขึ้นแล้วก็กระโดดลงมา
อ๋อ ครับ
มันก็ตีเป็น แต่จริงๆผมก็ตี42แต่ว่า8นี่ก็ ผมว่าฤาษีก็ตีเป็น84ก็4ก็2ก็2องค์ก็ตีเป็น2มันก็ตีเป็น42 24
ครับ คือเลขก็อยู่ประมาณนี้จริงๆไม่ไปไหนเนาะ
ครับ ครับ
เลขก็อยู่ประมาณ8 9เลขที่ชอบก็ประมาณนี้ถ้าชอบในใจของ
ครับ
พี่แดงนี่ชอบตัวไหนเนี่ย
ถ้าผมชอบอยู่เดี๋ยวจะ
ชอบที่สุดเลย
ให้
ครับเดี๋ยว เอาไปสรุปก่อน ครับ อ่ะ ทำได้แล้ว
มานี่เขาเอ้า
บอ ทำคลิป อ๋อ
บาทจะไปอะไรเขา
แต่อย่างนี้แสดงก็กินยายโจรเหมือนไอ้อ่อนเลย
เอาเยอะแล้ว
อ๋อโอ้ยแสดง
แอดมินมองเห็นตัวเลขตรงนี้
โอ้ยลืมเปิดใหม่เพราะเมื่อกี้นี่
18แล้ว
เข้าเลย
18แล้ว
ครับคุณผู้ชมนะครับก็สรุปตัวเลขนะครับ สรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่แนงนะครับสำหรับพี่แนงคนฝันแม่นนะครับเห็นเลข6ตัวเลยนะครับเห็นเลข6ตัวในกำแพงเลยนะครับเนี่ย1 3 4 3 4 7 1 3 4 3 4 7 1 3 4 3 4 7นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็เห็น3ที่เลขชอบนะครับความฝัน ที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มี317นะครับ317อ๋อไม่ใช่319นะครับ319ขออภัยด้วยนะครับ319แล้วก็598 598นะครับเลขแกชอบก็คือ842ด้วยนะครับ842อ่ะ สรุปตัวเลขนะครับอ่ะลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านสำหรับโค้งสุดท้ายของพี่เนงนะครับปีใหม่นี้ขอให้รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย